บทที่สิบห้าบทสวดอุปะเนยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปปมายุงชลูปะเีตัสสะนะสันติตานาไอเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกยิราทะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัปปมายังชลูปะเนตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข,ขโยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตาสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะโลติปุญญังธรรมโมหเวลัคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมสุจิเนนะทุกขติงคัตชติธรรมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายะปัสติอัฏฐะนิพินติทุเขเอสามะมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสติอัฏฐะ นิพพินทติทุเขเเอสามะโควิสุทธิยาสพเพธรรมาอนัตตาติยธาปัญญายะปสติอัฐานิพพินทติทุเขเเอสามะโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนกะชาดกอปันนักตถานะนเมเกทุติยังอาหุตักกีกาเอตทธัญ,ญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพระหุงเวสารนางยันติปัพะตาณิวานานิจะอารามะลุขะเจยานิ มนุษสษาพยะตัติตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณะมุตตะมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุขขาปะมุตติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังคโตจัตตาลิอริยะสัจจานิสัมมัปปัญญายัปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางังทุกขะสะอะทุกขะสะจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปะสัมมคามิง เอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณะมุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุตจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถาเอตังอตีตังนานะวาคเมยยะนัปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตมปะฮีนันตังอปัตตัญจะอนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยทำมังตัถตถาวิปัสติอสังฮีรังอสังกุปังตังวิธามะนุพลูฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนงแอไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะเดินธรรมนั้นหนึ่งให้ปุโปรงเถิดอจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามะระนางสุเวพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งณฮีโนสังคะรันเตนะมหาเสเนมัมจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิิงงอโโหรตตตตตตมะััััันททเเวพก สันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตินึงหนึ่ง,งจเจริญด้วยประการลัชนีแลบทที่สิบแปดบทสวดพินหะปัจเจเวคคณะปาฐะชราธรรมโมหิฉลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรว่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรว่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมมหิมรณันางอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสะโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมะพันธุกรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกลยาลังวาปาปังวาตัสทะทายาโทพระวิสามิ เราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมหหหิอปินอภินหังปัจเจเวคีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวัน,ทวนเทินบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตตาจะนิพยาโสกัปัตาจะนิโสกาหนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพะตังบุญยสัมปะทางสาเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานังคัทันตุสัทธายะสีรังละขันตุสัพพาภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพระปัตตาปจิการนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพัธมิสาวพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามเสยาเทวตาสันติวิหารลวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงต,งต,งตาธรรมทาเนนะพวันตุปูชิตาโสดถิงกะโลนเตทะวิหารลมันทะเล เถราจะมัชชานวกาจะพิขโวสารามิกาธนปฏีอุปปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสรทชาตาอัาโวปปาติกาเนยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรมโมธรรมัดทลา จะปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหลักขตุสัทธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธรรมเออริยป,ปะเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญยญสิธานิกตสัสสัญานญญานินานกตานิเม เตสันจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอันเยมัตชัตตะเวลิโนสัตตาติดฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจัตุโยนิกาปัจจกะจัตุโวกาลาสังสารันตาภาวะภว ยาตังเยปฏิทานมมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมัยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทาโหตุอเวลาสุขะชีวิโนเขมัปปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิทธะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในกำเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแล่ภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้้้้าาาาาพเเเเจจแลลววอออสััตห่นนนนนงงุโมิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทินด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัทายายบทสวนมนพระสูตรพระปณิ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัธยายมนมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพิรีพิณาดโดยมูล,ลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวร,บร,วร,วรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประลิ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุ